2 1โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนท่า grip ของการเล่นหลังเล่นปีกนะครับ เล่น lat นะครับ ชื่อ grip ว่า Pinky Grip นะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ แต่ว่า Pinky Grip เนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันคือการ คล้ายๆการตัดนะครับ ตัด ความรู้สึกจาก bicep จาก forearm จากแขนออกนะครับ ให้ได้มากที่สุด แล้วเราก็ไปโฟกัสที่ปีกให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งมันอยู่ที่การจับโดยการใช้การส่งความรู้สึกไปที่นิ้วก้อยนะครับ เหมือนชื่อ grip เลยนะครับ ชื่อ Pinky นะ Pinky ก็คือนิ้วก้อยใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวให้เห็นภาพไปเลย โดยปกตินะครับ ตามสัญชาตญาณเรานะครับ เวลาเราจับเรากำอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะใช้นิ้วโป้งนะฮะ เราวิวัฒนาการมาจากลิงนะฮะ นิ้วโป้งนะฮะ กำปุ๊บ นี่อย่างแรกเลยนะเพื่อนๆ กำนะ นี่แค่กำนะ กำยังไม่ได้อะไรมากนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่ามันมีการ movement ของ bicep เนี่ยเข้ามา คือร่างกายเราก็จะพยายามหากล้ามเนื้อมาช่วยในการดึงให้เยอะนะ bicep เข้ามา forearm เข้ามานะครับ แต่นะพอเราจับที่จะเป็น pinky เนี่ย เราก็จะไม่จับแบบกำเข้าหาตัวแล้ว เราจะจับแล้วเราจะส่งแรงนะครับ ออกนะครับ ออกไปทาง นิ้วก้อยแทนครับ ดูนะฮะ feel มันจะประมาณเนี้ย มันจะเหมือนเราจับแค่3นิ้วหลัง แล้วก็ปล่อย อันนี้นะครับ ปล่อยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ออกนะครับ ปุ๊บ ตรงนี้เนี่ย มันก็จะ ผมก็จะไม่รู้สึก load ที่ bicep หรือ forearm มากแล้วนะครับ มันจะส่งตรงไปเลยนะครับเนี่ย เส้นตามนี้เลยนะ ผมไม่รู้ anatomy เส้นไหนเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะ feel ลงมาที่ ปีกที่ lat เลยนะครับ เวลา pull ก็ อย่างนี้เลยนะครับ คือจริงๆจริงๆเราไม่ต้องจับปล่อยอย่างผมก็ได้นะครับ คือกำหลวมๆไว้นะ แต่ว่าให้ความรู้สึกเหมือนเราใช้แค่3นิ้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงมาที่นิ้วก้อยเยอะที่สุด โอ้โห ดีจัด มันไปลึกมากนะ แล้วก็ เรา contract นะครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ย ได้เยอะขึ้นเยอะเลยนะครับ จับความรู้สึกดีหลับตาเล่นก็ได้ครับ หลับตาเล่นแล้วก็ นึกถึงปีกเยอะๆ แล้วลองเปลี่ยน grip เป็นแบบนี้ดู จะช่วงแรกๆอาจจะใช้เวลาฝึกสักหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ จับความรู้สึกกับเจ้า grip นี้ได้นะครับ ถ้าเกิดพอเริ่มจับ feel ได้แล้วเนี่ย เราจะเข้าใจเลยนะครับว่า มันเชื่อม โดยตรงกับ ถ้าจะตรงกับ lat เลย นะครับ ก็ประมาณนี้เราสามารถใช้ได้กับทุก grip นะครับ ไม่ใช่แค่จะเป็น V grip อย่างเดียว จะเป็น Bar stretch ตรงอะไรยังไงก็ได้ หรือว่าเครื่องที่เป็น machine ตัวไหนก็ได้นะ ยิมไหนเครื่องเยอะๆนะอย่างที่ตอนนี้เราอยู่กันที่สามย่านยิมสีลมนะครับ ก็เครื่องเล่นหลังเล่นอะไรเนี่ย จับได้ทุกแบบเลย แล้วก็ ลองพยายาม ตัดนิ้วโป้งออก ตัดนิ้วชี้ออกนะครับไม่ใช่ไปตัดนะ <laughs> ตัดความรู้สึกออก แล้วก็ใช้อันนี้ส่งมาแทนนะ แล้วเพื่อนๆจะรู้สึกเลยนะครับว่า โอ้ในที่สุดก็ feel ปีกได้แล้ว นะครับ